เสร็จไปอีกมื้อนึงค่ะสำหรับมื้อแรกเนาะวันแรกที่ว่าพ่อเราเสีย พ่อนี่ก็คือสิเว้าสู่ฟังเนาะพี่น้องมื้อนี้เนาะล้างถ้วยไปนำก็สิเว้าสู่ฟังความเป็นมา นี่เป็นจังใดคือได้มา เอิ้นว่าพ่อฮักหรือว่าพ่อนั่นกันเนาะค่ะ ความเป็นมาคือว่าหมวดสาวเสริมเป็นเด็กน้อยตามภาษาเด็กน้อยม.1บ่หมวยม.1 ป.6 ม.1เนาะค่ะป.6 ม.1สมัยตะกี้มันยังเล่นเตะขี้ฝุ่นอยู่ มันยังบ่เป็นเท้าคือซุมื้อนี้
ว่า
จ้า
เพิ่นอยู่นำเพิ่นมา
แล้วบัดนี้มาเล่น มาฮักมาแพงกันรู้จักกับลูกสายเพิ่นลูกสายเพิ่นนี่บ่แม่นว่าผู้บ่าวเด้อค่ะ เด็กน้อยนี่น้อยหมดเสริมยุคประมาณนั้นป.6น้องเพิ่นก็สิอยู่ประมาณป.2นั่นล่ะรู้จักกันนั่นแล้วกัน บัดนี้ความว่าเพิ่นใจดีเพิ่นอยู่นะสิความว่าเพิ่นใจดีเพิ่นก็สวนน่ะมันคือแม่เจี๊ยบนี่ก็สวนนั่นสาวเสริมเนี่ยมาเล่นนะ มาเล่นให้เล่นนะเล่นไปเล่นมาเพิ่นใจดีความเป็นเด็กน้อยเจอผู้ใหญ่ใจดีเนาะ ก็เลยติดอยู่พี่เลย ติดแล้วเพิ่นก็ใจดีอีหลีเด้พี่น้องมันก็ใจดีแบบต้องอยากเลี้ยงอยากเบิ่งเนี่ย เฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะหมวยเนาะเนี่ยเนาะโลกกอกโลกกาเนี่ยนะลงไปเมิดเนี่ยค่ะนี่เพิ่นเพิ่งต่อออกมาใหม่ตะกี้ไร่แรกสิอยู่นี่เลยเนี่ยบกๆนี่ล่ะ ใต้เขาล้างจานลงไปหน่อยนึง เฮ็ดไร่เฮ็ดนาโลกกาตะกี้คนบ่ว่านเขาเด้ดำนาเอา นั่นล่ะ จากนั้นไปฮักแพงกันมาก็เริ่มเป็นเคยเริ่มมีสายแนนผูกพัน บุญบ้านบุญหยังมีการมีงานหยังบัดเนี่ยค่ะก็ได้ไป อันได้ไปหากัน ไปหาไปฮักแพงกันรวมถึงพ่อแม่สาวเสริมคือกันก็ได้ฮักแพงกันก็ได้ไปหากัน บัดนี้มารู้สึกว่าเพิ่นดีนำหลายเนาะค่ะ ก็ติดต่อนั่นแล้วก็ล่ะ ตอนเขาเดือดร้อนซะเอา ก็มีเรื่องเงินเข้ามาตอนเขาเดือดร้อน เพิ่นก็บ่มีเด้ เพิ่นก็บ่มีว่าเป็นเรื่องของสาวเสริมอีกมันเป็นเรื่องครอบครัวเนาะค่ะ เรื่องเขาก็เดือดร้อนมันก็ยื่นมือเข้ามาซอย จากนั้นมาก็เพิ่นซอยแบบว่าบ่หวังหยังเลยเด้อค่ะบ่ให้ใช้คืนบ่หยังเลย แต่ว่าสาวเสริมก็ตอบแทนคืนหมดล่ะใช้คืนหมด ว่าสาวเสริมก็บ่เอาคือเก่าเนาะพี่น้อง จากนั้นมาก็ได้ ฮักได้แพงกันจนว่าปีที่แล้ว2 ปีที่แล้วนี่ล่ะ ก็หลังจากนั้นมาเราก็เริ่มอายุหลายขึ้น เบื้องต้นการโรคอีหยังก็ล่ะ
อยู่
ขอหันนะอีหยังก็เขาเอิ้น
ไทรอยด์
ไทรอยด์เป็นพิษ โรคแรกหันน่ะเนาะ โรคแรกไทรอยด์เป็นพิษ ไทรอยด์ไปไทรอยด์มาแล้วเมื่อยดูกลับไปตรวจพบอีกกับว่า อันลิ้มหัวใจรั่วแม่นบ่ มันเกี่ยวกับหัวใจนี่ล่ะค่ะแต่ว่าบ่ได้เป็นโรคร้ายโรคหยังเด้อค่ะอันที่ว่าเพิ่นหมดแฮงนี่คือ โรคภัยมันจ่อมา จ่อกินเฮามาเรื่อยๆ ก็หมดเรี่ยวแรงเนาะสู้มันบ่ไหว <laughs> สู้มันบ่ไหวเรื่องสภาพจิตใจนำเพิ่นก็เลย นั่นล่ะจนได้ไป เว้ามานี่เธอเข้าใจแล้วเป็นหยังหมดก็แค่นั้นตั่วเนาะก็สายเน้นก็มีแค่นั้นค่ะ เออสายเน้นอีกอันหนึ่งก็คือบัดได้มาจ้องกันคักกันนี่ ได้มาจ้องกันคักอะเนาะค่ะน้องสาวผู้ที่เพิ่นเสียนี่คือ แม่น้องเป็ดนะคะแม่น้องเป็ด น้องเป็ดเป็นน้องสะใภ้สาวเชิม นั่นล่ะ ก็เลยจำว่าเป็นอันลูกหลานกันโดยอัตโนมัติเป็นถึงอันเฒ่าดอง เป็นถึงลูกถึงหลานเป็นถึงลูกถึงเต้า เข้ากันบัดนี้ค่ะ เพราะว่าเพิ่นก็ซ้ำพ่อลุงน้องเป็ดเนาะเห็นบ่ตากกับแม่น ตากกับซ้ำว่าพ่อลุงบ่าวเบี้ยวพร้อมเนาะค่ะบ่าวเบี้ยวแต่งมาเป็นเขยอันวงตระกูลเพิ่นก็ซ้ำว่าผู้เพิ่นเสียนี่เป็นพ่อลุงแต่ว่าสาวเสริมน่ะก่อนหน้านี้ก็ จักปีล่ะตั้งแต่12ปีจนเดี๋ยวนี้37แล้ว เท่าไหร่เอ้า 25ปีเอ้า24 25ปีแล้วค่ะไปฮักแพงกันมาเนี่ยวันพ่อวันแม่ก็เที่ยวมาไหว้มา ซ้ำพ่อซ้ำแม่ ที่ไร่ที่นานี่เพิ่นก็เอาให้เด้เนี่ยแบ่งให้เด้เนี่ยพี่น้องก็บ่แม่นแบ่งให้แบบนั้นดอกก็แบบขายนั่นล่ะค่ะแต่ว่าก็ซ้ำว่าเพิ่นก็บ่อยากให้ผู้ใดเอาไว้ก็ได้เอาไว้ให้ลูกให้หลาน นั่นล่ะพี่น้องก็เลยได้มาซอยงานก็สิแล้วมื้ออื่นก็เป็นอีกมื้อหนึ่งที่เพิ่นจะสวดอภิธรรมแต่ว่าก็สิได้สวด2รอบเนาะค่ะ สวด2วันเอ้ยสวด2ก็ถึงแล้ว
สองคาบ
สวด2วันแต่ว่ามื้ออื่นเนี่ยก็วันสุดท้ายสวด2คาบค่ะ
สวดสองรอบ
เออนั่นล่ะมื้ออื่นสวด2รอบเนาะ แล้วก็มื้อวันจันทร์ก็แม่นนั่นแล้วก็ฌาปนกิจ สันไลมันบ่คืออันโตนั่นมันบ่แม่นสันไลอันเนี้ย อันไหนก็ล้างบ่คักกดว่าคือสันไลอันนี้มันอิหยังพุ่น
บ่ค่อยมีอันนั้น
จ้าล้างไปบึดนึงก็อัน บ่สู้กับอันคราบอิหยังซี้นะ มีผัวหลายก็ได้ล้างเนาะแม่เนาะ
มีผัวหลายก็ได้ล้างแล้วผู้ใดว่าบ่มีผัวไม่ได้ล้างมันบ่ไหวติเนี่ยเหรอ
<laughs>
มีผัวหลายก็ได้ล้างเว้ย
มีผัวละล่างใช่ไหม
ตายตายตาย
ถ้าเบิ่งจักหน่อยพี่ลูกเกดเลิกงานแล้วสิมาปาดบักเขือทำไมเนี่ยถ้าถาโตดีแล้วเฮา เจ้าพอฝนล้ออันนั้นเราให้อยู่นี่ตอนเราป่วยอันน่ะ
บ่
อืม นั่นล่ะแม่เจี๊ยบบอกน่ะ พี่ลูกเกดต้องเป็นคนขอ เพราะว่าข่อยบ่รู้เรื่องทางนี้หลาย
รอมาลุ้นกันว่าจะได้ตัวใด เพิ่นให้ดีอยู่ดีเนาะ เพิ่นมักอยู่
ความเป็นมาเป็นมาก็จังซี่ล่ะ บุญบ้านบุญพระเวทบุญหยังนี่ ก็สิมีแต่พ่อนี่ล่ะไปหา แต่ละเทื่อไปหา ไปกินไปซุ้มกัน ตุ้มโฮม โอ้ สมัยตะกี้เนาะ ม่วนหลาย เออ มีแต่ละกัน อยู่นี่แทบจะอยู่นี่ทุกมื้อนะค่ะ หลังจากอันเสาร์อาทิตย์เช้าแลงแล้วก็ปิดเทอมเนาะหมวยเนาะ แม่นหมด บ่แม่นมีแต่สาวเสริมสาวหมวยดิ หมู่พวกในแก๊งอีกอันห้าหกคน แก๊งบ้านนอกหมดสาวเสริมอะนะ แก๊งบ่ได้อันนั้น แก๊งอยู่ไฮ่อยู่ทุ่ง ไปสู่ป่าสู่หยังเนาะ พอผลพอสำ เออ คือบ่เห็นพอสำล่ะ พอผลพอสำ ผู้ใดแน่ไปนำกันหลายอยู่ งานมันไปสู่ป่า แล้วตะกี้
แผนกล้างถ้วย
มันบ่ค่อยมีงานนั่นหลายดอกค่ะ คันแม่นว่าคืออยู่ในบ้านกะ โห บ่ทัน อันนี้มันไกล ไกลคนเนี่ยกะ พี่น้องเพิ่นคันออกมาครบกะเต็มเต็นท์อยู่เนี่ย ลูกหลานเหลนโหลนเพิ่นน่ะ แม่เตี้ยมีพี่น้องทั้งหมดอาจจะคน
11 คน
คนเกือบโหล
ที่จริงมีโหล คือมีโหลกับมี 13 คน ตายฝาแฝดตายสอง
น่ะ มึงดูพี่น้อง ทั้งว่าสาวหมวยน่ะตกใจอยู่เรื่อยไปเนี่ย ไปเห็นอ้ายแล้วไปเห็นน้องแล้ว สาวนี่ก็เลย เออ มันคล้ายๆ กันหมดอยู่ผู้ชายน่ะ
สาวหมออยู่ไสบ่ครับ
ของสาวหมวยปะ
โอ้เนาะ
มาเด้อพี่น้องเด้อ มาล้างถ้วยล้างจานซอยนี้ค่ะ ซอยกันไปบ้านเฮาน่ะ ยามเห็นกันกับยามจังซี่ล่ะ เห็นกันนี่ยามจังซี่กับยามยืมเงิน
ถ้ายืมเงินก็เห็นกันแม่นบ่
ยามอื่นบ่เห็นปานใดติ
เอาน้ำสะอาดใส่ให้แม่หน่อยจักหน่อย
จ้ะ
ถูๆ ซอยกัน
จะได้เปิดไลน์อีกไง จ้ะ ไผตะวันบ่ฟ้องหลายนี่
ค่ะ
แต่ว่าเรื่องอาหาร อาหารบ่ค่อยมีแนวมันซื่อ
ๆ ล้างต่อไปอีกไกลละ
คิดถึงคราวตะกี้อยู่ค่ะ คิดไปคิดมากะอันหยังก็ คิดพ้ออยู่ก็อยากให้อันเอิ้นว่าหยัง อยากให้อยู่ดีมีแฮงหลายกว่านี้อยู่ แต่ว่าชีวิตของแต่ละคนมันก็บ่คือกันเนาะ ขนาดเราเป็นคนที่แบบเอิ้นว่าหยัง ฮักสุขภาพแบบสุดๆ เลย อาหารการอยู่การกินคือแบบ กินเจก็ยังว่าอันหยังก็ ยังว่าจืด ยังว่าแบบอันนั้นกว่านะแล้วน่ะ พวกเนื้อพวกหยังก็บ่ค่อยกินน่ะ ดู ออกกำลังกาย ออกกำลังกายฟิตเนส เครื่องฟิตเนสแล้วปกติคือมาได้หมดทุกอย่าง มีดับเบิลอีหยังเนี่ยมันต้องผลิตเอาหมด แต่แข็งแรงนะเนาะ ว่ายามมันสิกิน เฮาบ่ได้ว่าแข็งหรือบ่แข็งเด้อ โรคภัยไข้เจ็บ บ่มีโรคบ่มีภัยเป็นไออันประเสริฐประสูน เป็นลาภอันประเสริฐละ แต่ว่าก็อยากได้ลาภอยู่เนี่ยค่ะ อยากถืกรางวัลที่ 1 อยู่ในงวดสิมานี่ล่ะ <laughs> ที่ได้อันหยังก็ ที่ได้ออกข่าวหน้าหนึ่งเนี่ย สาวดวงเฮง สาวยูทูบเบอร์หนองคายดวงเฮง รับ 12 ล้านบาท มีแต่เครือบ่มีบ่
สาวเสริมแม่มันแล้วฝันบ่
ฝันกลางคืนก็แน่อยู่ กลางคืนแล้ว
อายุโป่งๆ เป่งๆ อยู่แถวนี้ ตื่นง่ายอยู่เนี่ย
แล้วไว้นะ
สาวดวงเฮง
ต้องสิดวงเฮงเอาเขามาล้างถ้วยซอยเรา
ได้ติปติ
เจ้าก็ได้ติปกับเรา ติปอยู่ดิ
ได้ติปอยู่ดินะ
ได้ไหม
ได้ละติ
ลืมแม่บ่ได้ดอก ลืมแม่บ่ได้
ลืมแล้ว ก็สิว่ามื้อนั้นได้เว้ากับเราอยู่มื้อล้างถ้วยล้าง
ล้างถ้วยบ้านพ่อคนติ
พอเถิดตีแล้วแต่ที่ไป เขาฮอดว่าเอิ้นกูสิว่าอยู่ดิเนาะ
บ่ฮอดก็สิจอดอยู่
จอดเลย
ลืม มันบอกว่าสิบ่ลืม เขาฮอดก็บ่เอิ้นกู ประตูอ้อมป้อม
ประตูอ้อมป้อม
ยายบิน จะบอกไปเบิ่งอยู่คลิป
อิหยัง
อันสาวเสริมลืมนะ
โอ้ บ่น่าบอกมึงอยู่คลิปบ่น่า มึงเนี่ยเด้ออยู่คลิปนั่นน่ะติ
มาล้างถ้วยซอยอยู่
สาวเอ้ย จะว่ายังไงเนาะลูกเอ้ย
บอกเอฟซีเป็นพยานเด้อ
เอฟซีเป็นพยานเด้อ คันสาวเสริมถึง 12 ล้านน่ะ
12 ล้าน เพราะว่าซื้อเทื่อละสองใบแค่นั้นล่ะ ได้สุดแล้วพอโลด นอกจากมันบ่ได้อีหลีกับใบหนึ่งอยู่กะว่าเป็นหยัง 6 ล้านก็เลยเนาะ
จ้า 6 ล้านก็ยังหลายอยู่
6 ล้านก็สิซื้อทองให้สาวหมวยบาทหนึ่ง โอ้ บาทหนึ่งเท่าใดเนี่ยหมวย
เกือบ 60,000
โอ้ มันอะไร
หลายแท้บัดนี้
ข้อยนึกว่าทอง 18,000 คือสมัยตะกี้ 60,000 แล้วบัดนี้ โอ้ ตายละ
สัญญาแล้วกันแม่หมวย สัญญาแล้วเด้อหมวยเอ้ยหมวย
ทอง 60,000 แล้วบ่ซุมื้อนี้น่ะ
57,000 นั่นแหละ
โอ้ ตาย ตาย ตาย
ข้อยยังเว้าอยู่สอน
ข้อยซื้อครั้งล่าสุดเท่าใดหมวย 24,000 ป่ะน่ะ ซื้อเทื่อล่าสุดน่ะ ราคาทอง 24,000 พี่น้อง ยามใด <laughs> มันเป็นคลิปเซอร์ไพรส์กันเนาะแบบหน้า
ดู ฉันบอก 30,000 37,000 บ่แม่นบ่
บ่ อันฉันนี่นะ มันพาไปซื้อวันวาเลนไทน์น่ะ
นี่เธอซื้อให้ฉันน่ะ 37,000 หั่นน่ะ
เออ ซื้อให้รางวัลสาวหมวย บอกเอาแพงๆแล้วก็บ่เอาดีดีพี่น้อง เอาถูก
คือตำโต๊ะฮักคอรอ
ๆห่วย คนอยู่ใส่หมีบอกให้เอาอันหยังก็เอารุ่นนะเอารุ่นนะคืนนะบ่ฉันบ่มักฉันมักน้อยๆสั้นหามาถึกใจอันสาวเสื่อมแท้ตัวบัดนี้ก็บ่ สิซื้อวงใหญ่ให้บ่เอาเอาวงน้อยสั้นมึงดู <laughs> ถึกใจหัวปันให้ก็หยังบัดเนี่ย ปีนี้รับกสิได้ท้องอีก สุธาเสด็จปีนี้
ใช่ไหมของตัวปีใหม่สิมาขึ้น80,000แล้ว
กะยาทองคือพาเสด็จจัง
เอาให้หาสิได้แพงกว่า
เลือกเอาลวดเสียให้ดอกเส้นหนึ่งสองเส้นน่ะ มาล้างถ้วยล้างจานซอยกันพี่น้อง
ขึ้นไรล่ะ
อันแล้วเมื่อดีก็แม่นแล้วดิเนี่ยอันนั้นก็เงียบดิปะเนี่ยฝนน่ะบ่ค่อยมาดิปะเนี่ยเนาะ
แล้ว
นั่นละ
พี่เตี๋ยวบอกว่านอนน้ำเป็นหมู่ก็สิมาอยู่บ่
เอาซ้ำนี่แหละพี่น้องค่ะนี่แหละเด้อค่ะ
กล้ามา
ความเป็นมาเป็นอย่างคือจังเอิญมาพ่อเป็นอย่างคือเอิญมานั่นที่จริงกะนั่นละค่ะ
ต้องสิราคาติ
หักซ้ำพอเพราะว่าอันได้คุกคีกันมาแต่น้อยเพิ่นก็ดีน้ำ แต่เที่ยอย่างก็อบอุ่นอีหยังอยู่น้ำกันนั่นสั่นล่ะค่ะ หมู่พวกก็ได้มากินมาอยู่มาเล่นอยู่นี่ตั้งแต่กกไม้พวกนี้ยังน้อยๆเนาะหมวยเนาะบ่มีบาบาอันหมวยที่ฉันสะกิดอันซื้อไว้นี่อยู่ไสบ่
ลบระบบตัดทิมแล้วนะต้นไม้ต้นนั้น
ต้นซุ้มนี่ก็น้อยๆนึงค่ะ เอาละเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เนาะค่ะสวัสดีค่ะ
มาสวัสดีครับ
หากพี่น้องนะคะ